ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้มาผมมาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่ารถผมนะครับไปทำการรีเซ็ตนะครับแล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะครับรถ Honda นะครับ มีการไปรีเซ็ทลิ้นเร่งรีเซ็ต อี ซี ยู แล้วผลปรากฏว่านะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเพื่อนๆมันเกิดจากอะไรแล้วก็มีวิธีการ ที่เราจะทำการแก้ไขได้อย่างไรนะครับเบื้องต้นพื้นฐานนะครับถ้าเราไม่มีเครื่องมือพิเศษนะครับเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรให้รถของเราสตาร์ทติดนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อเราพูดถึงการรีเซ็ทลิ้นเร่งผมก็ได้ทำคลิปรีเซ็ทลิ้นเร่งแล้วก็ การปรับโหมดของรถจักรยานยนต์ Honda ไปนะครับ การปรับโหมดนั้นจะทำได้เฉพาะเวอร์ชั่นที่ น่าจะเป็นเวอร์ชันที่สี่ที่ห้าขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าในการที่เราจะไปทำการรีเซ็ทลิ้นเร่งนั้นนะครับผมก็ได้กล่าวบทหนึ่งไว้นะครับชัดเจนนะในคลิปนี้นะครับรีเซ็ทลิ้นเร่ง Honda คืนค่าโรงงาน Honda หัวฉีดนะครับเพื่อนๆในตอนที่สองทับสามนะครับฟังครับเพื่อนๆ
ก่อนที่จะทำการรีเซ็ทลิ้นเร่งนะครับถ้าหากรถ ขับขี่ได้เป็นปกติก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับไม่ต้องไปรีเซ็ตหรอกนะครับเพื่อนๆแต่ถ้า จะรีเซ็ตนะครับก็ให้ทำการตรวจเช็ค แรงดันปั๊มติ๊กก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับไม่งั้นนะครับรีเซ็ตไปแล้วนะครับรถสตาร์ทไม่ติดงานจะเข้านะครับงานใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ
ครับผมเพื่อนๆครับทีนี้เรามาฟังเหตุผลกันบ้างนะครับว่าทำไมนะครับถึงต้องมีการรีเซ็ทลิ้นเร่งนะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อรถของเรานะครับมันใช้งานนานไปนานไปนะครับเพื่อนๆค่าต่างๆภายในตัวรถนะครับมันจะผิดเพี้ยนไปจากพื้นฐาน standard อย่างเช่น นะครับระยะห่างวาล์วคลาดเคลื่อนเพี้ยนปริมาตรอากาศที่ไหลเข้าห้องเผาไหม้นะครับหรือว่ากรองอากาศนะครับมีการอุดตันนะครับกรองอากาศมัน อาจจะทำให้อากาศผ่านเข้ามาได้น้อยนะครับปริมาตรอากาศเข้ามาน้อยนะครับ อ่าทีนี้นะครับ ในขณะที่นะครับปริมาตรอากาศเข้ามาน้อยกำลังอัดน้อยการเผาไหม้ของรถเรานะครับมันเผาไหม้ไม่หมดนะครับเพื่อนๆพอมันเผาไหม้ไม่หมดทีนี้นะครับมันก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์ตรวจจับทั้งขาเข้าและก็ขาออกขาเข้าก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาตรอากาศเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิของอากาศที่วิ่งผ่านเข้ามาแรงดันของอากาศนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับขาออกก็คือมีเซ็นเซอร์ โอ ทู เป็นตัวตรวจจับนะครับทีนี้ เซ็นเซอร์นะครับ โอ ทู มันตรวจจับว่ารถของเราเผาไหม้ไม่หมดนะครับ การที่เซ็นเซอร์ โอ ทู ของเราตรวจจับรู้ว่ารถของเรามีอาการเผาไหม้ไม่หมดนะครับมันก็จะอาจจะไปสั่งบล็อกน้ำมันนะครับไปสั่งบล็อกน้ำมันนะครับหรือว่าบางทีอากาศมันเข้าเยอะนะครับอากาศเข้าเยอะแล้วทีนี้ มันเกิดอาการส่วนผสมบางนะครับเซ็นเซอร์มันตรวจจับอยู่ค่าไอเสียมันตรวจจับเจอมันก็อาจจะสั่งให้ฉีดน้ำมันเพิ่มนะครับเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับตามสภาวะของเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆทีนี้เมื่อเราไปทำเครื่องมานะครับเมื่อเราไปทำเครื่องมานะครับถ้าเราไปทำเครื่องปั๊บนะครับเราจะมีการรีเซ็ตรีเซ็ตค่าใหม่เพื่อนะครับให้ค่าตัวนั้นกลับไปเป็นค่า standard ค่ามาตรฐานโรงงานนะครับให้เป็น standard เดิมๆเลยทีนี้เพื่อนๆก็ลืมคิดไปนะครับลืมนึกถึงนะครับว่าการที่รีเซ็ตผมก็บอกชัดเจนนะครับว่า มันจะกลับไปเป็นค่า standard นะครับการรีเซ็ตลิ้นเร่งการรีเซ็ต อี ซี ยู นะครับมันจะกลับไปเป็นค่า standard ทีนี้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ของเราเป็น standard ด้วยหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศปั๊มติ๊กนะครับกรองอากาศปั๊มติ๊กนะครับ ลูกสูบแหวนนะครับ ระยะห่างวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับความสึกหรอของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับกลับไปเป็น standard หรือไม่ นะครับถ้าค่าพวกนี้ไม่เป็น standard นะครับมันจะมีผลตามมาถ้าหากว่าเราไปทำการรีเซ็ทลิ้นเร่งนะครับเพราะว่า ลิ้นเร่งนะครับมันจะสั่งมันจะสั่งจ่ายน้ำมันนะครับให้เป็นค่า standard ในขณะที่อุปกรณ์ของเรามันไม่ standard มันจะงานเข้านะครับเพื่อนๆเช่น รถของเรานะครับลูกเล็กไปทำการคว้านมานะครับพอคว้านมาปั๊บลูกโตขึ้นนะครับไปรีเซ็ตเป็นค่า standard นะครับลูกโตขึ้นมันย่อมต้องกินน้ำมันมากขึ้นต้องการอากาศมากขึ้นแต่ว่า นะครับ standard นะครับเราไปรีเซ็ตให้เป็น standard นะครับ standard สั่งจ่ายน้ำมันมาน้อยนะครับมันก็จะเป็นปัญหาเกิดขึ้นอีกนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับทีนี้ เราไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าการรีเซ็ตนะครับการรีเซ็ทลิ้นเร่งนะครับมันมีผลยังไงนะครับมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับกับตัวปั๊มติ๊กนะครับที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ครับผมก็นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อกี้สมมุติว่าเราไปทำเครื่องมานะครับเราไปทำเครื่องมาหรือว่าทำอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ รถของเรานะครับเดิมทีนะครับมันจำค่าว่าต้องจ่ายส่วนผสมเท่านี้รถถึงจะทำการสตาร์ทติดได้นะครับเพื่อนๆนะครับจ่ายส่วนผสมให้ match กันให้พอดับพอดีนะครับทีนี้นะครับพอเราไปทำการรีเซ็ทลิ้นเร่งปั๊บนะครับรถสั่งจ่ายน้ำมันเป็นค่า standard นะครับเพื่อนๆนะครับรถจ่ายรถมันสั่งจ่ายน้ำมันนะครับสั่งฉีดน้ำมันเป็นค่า standard ทีนี้ไอ้ปั๊มติ๊กของเรานะครับมันสึกหรอตามกาลเวลานะครับสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับทีนี้ พอเราไปรีเซ็ตปั๊บแรงดันปั๊มไม่ถึงนะครับพอแรงดันปั๊มไม่ถึงมันสั่งจ่ายไม่ได้นะครับมันสั่งจ่ายมันสั่งฉีดไม่พอนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่ทำให้รถของเรานะครับทำการรีเซ็ตแล้วรถสตาร์ทไม่ติดก็เพราะนะครับแรงดันปั๊มติ๊กไม่พอนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับพอเราไปทำการรีเซ็ตแล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่ามีแนวทางการแก้ไขไหมนะครับมันมีแนวทางอยู่สองแนวทางด้วยกันนะครับเพื่อนๆมันมีแนวทางอยู่สองแนวทางด้วยกันนะครับเพื่อนๆแนวทางที่หนึ่งนะครับแนวทางที่หนึ่งนะครับเป็นแนวทางบ้านๆนะครับเป็นแนวทางบ้านๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับไปทำการ เปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กซะนะครับเพราะว่าแรงดันปั๊มติ๊กของเรามันไม่ถึงสามบาร์นะครับ ถ้าแรงดันปั๊มติ๊กไม่ถึงสามนะครับให้เพื่อนๆพุ่งเป้าไปที่มอเตอร์ปั๊มติ๊กก่อนนะครับมันมีแยกขายของเทียมของท้องตลาดมีเยอะแยะทุกวันนี้นะครับแต่ยี่ห้อไหนจะดีไม่ดีผ่านไม่ผ่านอันนี้ผมไม่กล้ารับปากเด้อนะครับเอานะครับทีนี้นะครับถ้าแรงดันปั๊มติ๊กนะครับสมมุติว่าแรงดันปั๊มติ๊กจากศูนย์ขึ้นไปสามบาร์นะครับ แรงดันปั๊มติ๊กจากศูนย์ขึ้นไปสามบาร์นะครับพอมันถึงสามบาร์ปั๊บมันจะค่อยๆลงช้าๆลงช้าๆอาจจะมาค้างอยู่ที่สองหรือว่า หนึ่งจุดห้า ถือว่าแรงดันปั๊มติ๊กผ่านนะครับแต่ถ้าอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะครับเมื่อกี้ที่ผ่านมาขึ้นไปสามแล้วร่วงเลยอันนั้นไม่ผ่านครับเพราะว่าเปิดสวิตช์กุญแจครั้งหนึ่งนะครับ มอเตอร์มันจะสร้างแรงดันขึ้นไปรอไว้นะครับค้างไว้ก่อนนะครับ ประมาณ สักห้าถึงสิบวินะครับเพื่อนๆกว่าที่เราเปิดกุญแจแล้วกว่าที่เราจะมาสตาร์ทเท้านะครับมันต้องกักน้ำมันไว้สำรองสำหรับฉีดนะครับเพื่อนๆเมื่อเครื่องยนต์ติดนะครับมันถึงจะปั๊มน้ำมันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนะครับแรงดันปั๊มติ๊กที่ถูกต้องก็คือต้องขึ้นไปที่สามบาร์นะครับประมาณนั้น สองจุดแปด สองจุดเก้า นะครับแล้วก็ลงช้าๆลงมาค้างอยู่นะครับไม่ใช่ลงทั้งหมดนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็คือแนวทางที่หนึ่งให้ไปทำการตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับมันมีขายนะครับมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับทีนี้แนวทางที่สองสำหรับร้าน ซ่อมร้านใหญ่ๆที่เขามีคอมนะครับคอมคอมชนิดมือถือ นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เขามาใช้ปรับจูนนะครับให้มันเข้าเข้าที่เข้าทางนะครับเพื่อนๆเขาปรับค่าหลอกได้นะครับปรับค่าหลอกให้รถของเราสามารถสตาร์ทติดได้นะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับการที่เราเอารถไปให้ร้าน ร้านคอมเขาจูนให้นะครับร้านที่เขามีอุปกรณ์ในการปรับจูนรีเซ็ตค่านะครับเขาก็ต้องคิดค่าบริการนะครับเพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆต้องจ่ายเขาบอกเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายไปตามนั้นนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ นี่แหละนะครับปัญหานะครับก็คือเวลาที่ดูคลิปดูให้จบอย่ากอข้ามอย่ารีนะครับเพื่อนๆนะครับก็ในคลิปผมก็บอกไว้ช่วงท้ายคลิปผมบอกไว้อยู่ว่า ถ้าจะรีเซ็ทลิ้นเร่งนะครับของรถ ฮอนด้า ต้องทำการตรวจเช็คแรงดันปั๊มติ๊กก่อน ถ้าแรงดันปั๊มติ๊กไม่ดี อย่าไปทำการรีเซ็ตถ้ารถเราสตาร์ทติดขี่ได้ อย่าไปยุ่งกับเขานะครับ อย่าไปอย่าไปทำการรีเซ็ตนะครับเพื่อนๆเอานะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปทำการเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กจะง่ายที่สุดนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ